โอลิมปิกหญิงนะครับซึ่งคู่นี้ครับต้องบอกว่าน่าสนใจนะครับวันนี้หยิบยกมาฝากและเป็นการเจอกันในเกมนัดที่2ด้วยนะครับเคยเจอกันมาก่อนหน้านี้ครับ ในรอบเวลาตี 2ครับบราซิลที่จะพบกับทางของสเปน นะครับเกมแรกก่อนหน้านี้ครับที่เจอกันมาคู่นี้นะครับต้องบอกว่าบราซิลเนี่ยโดนสเปนอัดไปที่2-0นะครับแล้วก็โดนใบแดงด้วยเกมนั้นๆถ้าใครได้นั่งดูทุกเกมบราซิลสู้สเปนไม่ได้จริงครับนะครับและ ฝรั่งทางด้านของบราซิลเองเกมที่แล้วจะเพิ่งชนะเจ้าภาพฝรั่งเศสมาแหมถ้าจะว่าไปฝรั่งเศส ฟุตบอลหญิงเนี่ยก็แทบไม่มีอะไรที่น่ากลัวสักเท่าไหร่นะครับถ้าเปรียบเทียบกับสเปนแล้วสเปนยังโดดเด่นกว่าเยอะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เงื่อนไขสเปนบังคับแค่ชนะเท่านั้นเองครับทุกอย่างจบเลยถ้าชนะขาดถึง2โอ้โหเฮแบบเต็มแล้วนะครับผมว่าวันนี้ ไม่ต้องคิดเยอะครับสำหรับคู่นี้นะครับแล้วก็คิดว่าคู่นี้ดูง่ายกว่าคู่รอบเวลา5 ทุ่มอย่างอเมริกากับเยอรมนีอีกนะครับผมคิดว่าวันนี้เลือกเชียร์สเปนหญิงเถอะครับนะเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยนะครับสเปนชายก็เข้าไปชิงแล้วนะครับค่ำคืนนี้สเปนหญิงเข้าไปชิงแน่นอนแต่ว่าจะเจอกับอะไรนะครับระหว่างอเมริกากับทางด้านของเยอรมันเดี๋ยวยังไงคู่นี้ผมจะอัปเดตไว้ให้ในครอบครัวแล้วกันครับวันนี้ค่ำคืนนี้เชียร์สเปนนะครับโชคดีทุกคนครับ